Ladies and gentlemen, now we are passing through the area of turbulence. For your own safety, please remain in your seat. Refrain from use lavatory until the fasten seatbelt sign is turned off.
อืม
Thank you.
อืม
มีครั้งหนึ่งนะคะผู้โดยสารแอคมาคนเสียชีวิตอ่ะ
อ่าอ่า ครับ
มันฝังใจอะเนาะ
ผมว่าคำถามเนี้ยผู้ชายหลายคนเนี่ยอยากรู้มากเลยนะ เออ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ
ก็ อุ้ยฝนมาแล้วช่างมันช่างมัน
อุ้ยฝนมาแล้ว
คือ เป้เนี่ย มีความฝันตั้งแต่เด็กเลยว่าอยากเป็นแอร์โฮสเตส
ใช่เป็นอะมีความฝันตั้งแต่เด็กเลยพี่โอ้ยว่าอยากจะเป็นแอร์
เด็กเด็กเด็กนี่กี่ปี
สักประมาณม.4 ม .5 แต่ว่าด้วยความที่เราเรียนสายวิทย์คณิตไงแล้วก็ทุกคนก็แบบว่า
เหรอเหรอ อ่า
ต้องเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลใช่ไหมคะ
อือฮึ
เออ แต่ว่าเราอ่ะเป็นคนเดียวในห้องที่ฉันอยากเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
คือเทอมสุดท้ายนะคะไปลองไปสมัคร
ครับครับ
ground ดูเพื่อที่จะได้มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ปรากฏว่ามันติดในตำแหน่งของ ground ในเทอมสุดท้ายจนมาได้ทำเต็มตัวจริงๆปีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็มาล่าปีก ทำ ground ไปด้วย
เหรอ ตอนทำกาวนี่มีเออเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้หนูโฟกัสถูกก็หนูหันหน้าพี่
ดู ดู ดูเป็นทางการนะตอนทำกาวนี่มีหนุ่มๆมาแบบกิ้งกังกิ้งกังไหม
<laughs>
<laughs> มีป่ะมีป่ะ
มีบ้างมีบ้างค่ะก็เป็นผู้โดยสารผ่านไปผ่านมามันก็ต้องมีแบบเออแอลแอล
มีบ้างนะ อืมอืมอืม
น้องกาวอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ ทีนี้พอผ่านช่วงนั้นไปก็จริงๆจริงๆมีความตั้งใจว่าอยากเป็นแอร์อยู่แล้วเนาะ
ใช่มีความตั้งใจว่าจะมาเป็นแอร์อยู่แล้ว
แล้ว อืม ทีนี้พี่อยากพี่ถามนิดนึงคือขั้นตอนก่อนจะมาเป็นจุดนี้ก่อนจะมาทำตรงนี้เนี่ยมันคัดอะไรกันบ้างอะเนาะสิ่งที่มันมีมากกว่าเรื่องของบุคลิกภาพอ่ะเขาคัดอะไรเราบ้างอะลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็
อืม
ไปว่ามากกว่านั้นก็คือ mindset นะคะเราจะต้องมี mindset ที่ดี mindset ที่ดีที่ไปพูดถึงหมายถึงว่ามันไม่ใช่การบริการอย่างเดียวมันคือแบบ การดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักงานบริการเป็นอันดับสองการดูแลผู้โดยสารเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าการดูแลให้มีความปลอดภัยแบบ
อืม อืม
ไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนั่นคืออันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องมี mindset ที่ดีว่า security คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่หลักนะ ใช่
ทีนี้การ เพราะว่ามันเออการคัดเลือกเพราะว่าพี่เชื่อว่าแต่ละปีไหมพี่ไม่แน่ใจเขาคัดเป็นปีหรือเป็นอะไรน้องเปเป็น
การคัดเลือกใช่ไหม ใช่ บางครั้งก็คือเปิดรับปีละ2ครั้งหรือว่าบางครั้งก็คือทิ้งช่วงยาว
อืมอืม อืมอืม
ขึ้นอยู่ที่ความต้องการในการขยาย flight ในการขยายตลาดของสายการบินนั้นๆด้วย
ครับ เอาว่าอ่ะครั้งหนึ่งเนี่ยมีผู้สมัครเนี่ยเยอะไหมประมาณ
เยอะมากก็อย่างรุ่นที่ไปสมัครใช่ไหมคะรอบล่าสุดจะมีผู้สมัครเข้าประมาณเกือบ4,000 ถึง 5,000 คน
เขามีเกณฑ์ไหมว่าเขาจะรับแค่เนี้ย100คน 150 คนมีไหม
มีเกณฑ์รับใช่ 300คน
แสดงว่าใน5,000คนเนี่ยเขารับแค่300คนโดยประมาณนะแสดงว่า 300 คนเนี่ยเออเออ
ใช่ แล้วแต่รอบด้วยนะคะ อืม
แล้วแต่รอบคือยังไงน้องเป้
หมายถึงว่าอย่างบางรอบเนี่ยคนมาสมัคร5,000คนแต่ความต้องการจริงๆอ่ะแค่100คน
ครับ
5,000 5,000เอาแค่100
อ่า
รอบแรกก็จะมีการยื่นใบสมัครนะคะ ก็มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงประมาณนี้นะคะ ยื่นเรซูเม่
อืม
แล้วก็คะแนนที่ แต่ละสายต้องการ
อือฮึ
อย่างเช่นคะแนน TOEIC บางครั้งเขาจะเปิดรับแบบญี่ปุ่น คุณก็จะต้องมีcertificate ของภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน อะไรอย่างนี้ด้วย
อืมแล้วน้องเป้นี่ผ่านหมดไหม
อะไรไหมคะ
น้อง
อะไรไหมคะ
น้องเป้นี่ผ่านหมดไหม
ก็เป็นแอร์มาแล้วไง <laughs> ไม่ผ่าน
เออรอบสองนะพี่ถามผิด
อ๋อก็รอบแรกจบไปใช่ไหมคะรอบสอง
ครับ
รอบสองก็จะมีการเขียน essay ภายในระยะเวลาที่กำหนด
อืม
แล้วก็จะมีข้อสอบที่เป็นเกี่ยวกับทัศนคตินะคะ
อ่า
คือจะสวยอย่างเดียวไม่ได้ เก่งภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่ได้ แต่ว่ามันต้องมีทัศนคติที่ดีด้วย เพราะเราจะต้องไปทำงาน เราจะต้องเจอกับคนหลากหลายรูปแบบ
หลากหลายเนาะ
แล้วก็เราต้องเป็นคนที่ใจเย็นพอ
อืม
แล้วก็ไม่คิดมากค่ะ ถ้าเราเก็บทุกอย่างมาคิดคือเราจะเครียดมาก
เขาส่วนสูงที่เขารับแอร์โฮสเตสเนี่ยในส่วนของบริษัทเป้เนี่ยเขารับเท่าไหร่นะ
บริษัทเป็นนี่จะรับอยู่ที่บางรุ่นอ่ะ160บางรุ่น165แปลกใจไหมคะว่าทำไมแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
อ่า เออ อ่าฮะ
เพราะว่าอะอย่างรุ่นเนี้ย160ก็ได้ รุ่นเนี้ยขอ160ก็ได้ เพราะว่าเราใช้เครื่องใช้เล็กลำเล็ก
อ๋อ
160สามารถปิดบินถึง
อ๋อ
แต่สำหรับบางรุ่นใช้ Airbus
ครับ
บินมันจะสูงกว่าหมายถึงที่เก็บกระเป๋าอะค่ะมันจะสูงกว่าเขาก็จะต้อง
อืม
require ขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อที่จะทำงานได้สะดวกมากขึ้นช่วยผู้โดยสารหรือว่าเป็นการจัดกระเป๋าอะไรเงี้ยใช่
คือส่วนสูงนี่ถ้าสมมติว่าในเคสนั้นเนี่ยถ้าส่วนเราผ่านทุกอย่างเลย
อืม
เราอาจจะสูงแค่159เนี่ยได้ไหมเขาอะลุ่มอล่วยไหมฮะ
<clears throat> หนูว่า
อันนี้ทราบไหมหรือว่าน้องเป้ไม่ทราบ
มันเป็นสเปค มันเป็นสเปคแบบบางครั้งในบางคนมันไม่ได้เป็นเรียกว่าอะไรไม่ได้ตายตัวถ้าแบบเขาชอบมากจริงๆแบบคุณดูมีเสน่ห์คุณแบบได้จริงๆบุคลิกได้
อ๋อ อืมอืมอาจจะขาดไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ขาดไปนิดหน่อย ไม่เป็นไรได้อะไรเงี้ย
เราใส่รองเท้าได้
เออรองเท้ามันเป็นเกียร์อยู่แล้วพี่รองเท้าบนเครื่องมันจะเป็น flat shoe
<laughs> อ๋อมันเพิ่มความมันไม่ได้ เพิ่มความสูงใช่ไหม
ใช่ค่ะบนเครื่องเราจะไม่ใส่รองเท้าส้นสูงเพราะมันเป็นเรื่องความปลอดภัยนะคะ
อืม เหมือนพี่จะเห็นแอร์ใส่ส้นสูงเดินใน
ในสนามบิน
สนามบินเออ
ถูกต้อง
แต่ว่าไม่ใช่รองเท้าที่เอาไปใส่บนเครื่องอ๋อ
เพื่อบุคลิกภาพ ใช่ค่ะใช่คิดออกไหมไหนจะเสิร์ฟกาแฟอีกค่ะทุกคนค่ะถ้าเสิร์ฟกาแฟแล้วคือเอ้ยหกอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ
อ๋อ อืมอืม เรื่องของการปฐมพยาบาลต้องเรียนรู้ไหม
อุ๊ยอันนี้สำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าทุกคนเชื่อไหมคะว่าไฟสั้นอ่ะมันยังพอลุ้นแต่ไฟยาวอ่ะมันเป็นความปลอดภัย
อืม อืม
และแม้กระทั่งไฟสั้นถ้าเกิด heart attack บนเครื่องเราต้องปั๊มหัวใจเราต้องทำ CPR นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะช่วยให้แบบคนหนึงสามารถผ่านวิกฤต ที่อยู่บนเครื่องได้ มันไม่เหมือนรถเมล์อะทุกคนที่จะจอดแล้วแบบเฮ้ยด่วนแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยอันนี้เราอยู่บนฟ้ามันจอดไม่ได้ง่ายบางทีขอลงลงไม่ได้หรือว่าปลายทางไม่มีเรียกว่าอะไร
อ่า อืม
ambulance มารออะไรเงี้ยค่ะ
ครับสิ่งที่กดดันที่สุดตั้งแต่ทำงานมาสำหรับน้องเป้นะแต่ละคนมีความกดดันที่แตกต่างกันเนาะ
น่าจะเป็น medical case นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเป็นความตายไม่ว่าเราจะทำออกมายังไงก็ตามนะคะทุกคนคือ
อืม
ถ้าเกิดว่ามันมีคนเสียชีวิตอะ
ครับ
มันฝังใจอะเนาะ เพราะว่าเราพยายามเต็มที่แต่ถ้าสุดท้ายมันทำไม่ได้อะ
อือฮึ
มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่มันเหมือนเราแบบต้องดูแลชีวิตของทุกคนบนเครื่องบินเพื่อให้ทุกคนไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยเจอคนไม่สบายเจอคนอ้วกเจอคนหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยทุกอย่างมันต้องไวอะพี่อุ้ยมันต้องมีสติ มันต้องมีสติในการที่จะเรียบเรียงว่าเราจะทำอะไรก่อนเราจะทำอะไรหลังเราจะปั๊มหัวใจเราจะเตรียมออกซิเจนอะไร
อืม อ่าพี่สังเกตเห็นเวลาพี่บินเนาะคือน้องเป้เนี่ยเขาก็เรียกเป็นลูกเรือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในบินหนึ่งครั้งเนี่ยมีลูกเรือกี่คนฮะเอาแบบภายในประเทศ
บิน ภายในประเทศเราใช้สำหรับสายการบินเป้จะใช้
อ่า
โบอิ้ง700 737นะคะ800กับ900 ER ถ้าเป็นเครื่อง800เนี่ยเราจะใช้
อืม
minimum crew แค่ด้านหน้า2ด้านหลัง2
อืม
และกัปตันคนหนึ่งกับ
อืม
ผู้ช่วยกัปตัน1คน
ครับ
รวมทั้งหมดบนเครื่องก็จะเป็น6คนแต่ถ้าเป็นเครื่องใช้อีกใช้หนึ่งก็จะใช้ลูกเรือ5เพื่อที่จะนั่ง mid exit มันจะมีที่นั่งตรงนึงพี่ไม่รู้ว่าพี่อุ้ยเคยนั่งของสายการบินเราหรือเปล่าที่จะนั่งตรงกลางเครื่องกับผู้โดยสาร ที่จะต้องแบบ face to face กับผู้โดยสารตรงกลางเครื่องมันจะมีทางออกพิเศษ
อ๋อ พี่เคยนั่งครั้งหนึ่งหัวหน้าลูกเรือเนี่ยทำหน้าที่อะไรล่ะหลักๆประสบการณ์เยอะกว่าหรือว่า
นี้ จริงๆก็มีประสบการณ์เยอะกว่านี่คือเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อืมอืม
นะคะแล้วก็ต้องดูแล
ครับ
ลูกเรือบนเครื่องทั้งลำแล้วก็คอยประสานงานกับ
ครับ
กัปตันหัวหน้าลูกเรือก็จะมีการ train พิเศษอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
อื
อืม
ม ไอ้ที่เขาเวลาเขาประกาศเป็นภาษาอังกฤษอะเอาสาธิต
สาธิต demo ใช่ไหมคะ
อุปกรณ์ช่วย
ช่วยชีวิต
เขาเรียกอะไรช่วยชีวิตใช่ไหม
ใช่
ก็ทุกคนต้องทำได้ถูกไหมฮะ
ทุกคนต้องทำได้ค่ะทุกคนถูกฝึกมาแล้วว่าให้ทำการสาธิตแบบไหน
ปัจจุบันนี้เขาเปิดเป็นซาวหรือว่าเราพูดเองเป็นซาวแล้วเนาะ
เป็นซาวเป็นซาว ใช่
ก็สะดวกขึ้น
เพราะว่ามันจะต้องมีจังหวะทุกคนต้องทำออกมาให้เท่ากันไงคะแต่ในบางสนามบินอะรันเวย์มันสั้นเขาจะต้องทำ
อื ม อืม
PA ด้วยตัวเอง
อ่า
เพื่อที่จะให้มันกระชับและสามารถที่จะเครื่องขึ้นได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด
อืม อืมอืมน้องเป้
สังเกตไหมทุกคนจะมันจะมีจังหวะแรปมันจะมีจังหวะแรป
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ตกหลุมอากาศอย่างเงี้ย
ตกหลุมอากาศทุกคนต้องสามารถ
น้อง
PA ได้
ใช่ไหมน้องเป้ลองพูดเป็นภาษาเควินอะไรนะสักอย่างหนึ่งให้พี่ฟังหน่อย
ใช่ โอเคได้ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เครื่องบินของเรากำลังผ่านเขตสภาพอากาศแปรปรวนเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณารัดเข็มขัดที่นั่งและประจำอยู่ที่นั่งงดและงดใช้ห้องน้ำจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลงขอบคุณค่ะ
อืมแล้วภาษาอังกฤษอ่ะ
Ladies and gentlemen, now we are passing through the area of turbulence. For your own safety, please remain in your seat. Refrain from use lavatory until the fasten seatbelt sign is turned off.
อืม
Thank you.
อื มเย่
ประมาณนี้ค่ะ
เวลาเราได้ยินเสียงแบบนี้
ก็ต้องนั่งนะ
ไม่ใช่คือเสียงอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้คือเสียงน้องเป้เองนะ
ก็ต้องนั่ง <laughs> น่าจะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ระทึกขวัญของเครื่องบินไหม
มีพี่
ตกหลุมอากาศหรือว่า
ตกหลุมอากาศเนี่ยเคยตัวลอยเกือบจะถึง ceiling ของผนัง
อ้าวแล้วไม่ได้ใส่รัดเข็มขัด
จังหวะนั้นน่ะเขาจะเรียกว่ามีมันจะเป็น
ให้กระชับ
clear air turbulence ซึ่งมันจะเขาเรียกว่าอะไรคะdata
อ่าฮะ
ของเครื่องบินมันจะไม่จับ มันจะไม่มีสัญญาณแจ้งเตือน
อ๋อ
อันเนี้ยจะอันตรายกว่าแบบที่มีการแจ้งเตือน
ซึ่งมีโอกาสเจอแบบนี้บ่อยมาก
ใช่ เป็นหลุมอากาศที่เป็น clear air เราจะมองไม่เห็น
ครับแล้วเหตุแล้วอย่างนั้นยังได้รับอุบัติเหตุอะไรไหม
ตอนนั้นกำลังนั่งกินข้าวอยู่
อุบัติเหตุไหม
<laughs> ตอนนั้นหนู
ความหมด
คือความโชคดีของเราก็คือแบบ เรานั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือทั้งถาดอะลอยแล้วหนูก็ลอยไปพร้อมถาดแล้วหนูก็ตกลงมาดีที่ไม่กระแทกซีท
อ๋อข้าวก็กลับ
ข้าวก็
กลับมาที่เดิม กินต่อได้
ลงไปข้างล่างหมดเลย
โอ้โห
<laughs> ข้าวลงไปข้างล่างหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ
อ๋อ ตอน ถามเกือบจะท้ายสุดแล้วจริงๆ
<laughs>
ผมว่าคำถามเนี้ยผู้ชายหลายคนนี่อยากรู้มากเลยนะ อยากรู้มากเลย
อะไร
อย่างพี่เนี่ยพี่ก็จะนั่งเครื่องบินบ่อยมากเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
พี่เดินทางเที่ยวพี่อะไรเงี้ยนะพี่ก็จะเจอแอร์สวยๆเยอะเยอะมาก
แล้ว
เออ
ยังไง
ถ้า ถ้าพี่รู้สึกว่าเอ้ยเรา
เออ ชอบ
ชอบแอร์คนนี้ว่ะ เป็นไปได้ไหมว่า
ว่า
เราอ่ะ ขอแบบไลน์ขอเฟซเขาอะไรเงี้ยมันจะดูน่าเกลียดไหมครับอันนี้อยากรู้เป็นการส่วนตัว
จริง จริงๆมันไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะพี่อุ้ยไม่ได้มีกฎตายตัวว่าห้าม ให้ไลน์หรือว่าให้เฟซหรือว่าให้อะไรกับผู้โดยสาร
ครับ ครับ
คือมันเป็นเรียกว่าอะไรลูกล่อลูกชนในการเอาตัวรอดอืม
ไม่งั้นก็ต้องนอกรอบไป
หรือ <laughs> ถ้าใจตรงกัน
อ่าอ่า
มีครั้งหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะผู้โดยสาร
อ่าอ่า
add มา
อืม
เขาบอกว่าตอนที่ผมออกจากเครื่องนะครับ ผมมาก้มดูป้ายชื่อของคุณเอาชื่อของคุณเนี่ยไป
อืม
search
อ่า
ก็เลย add มา
อ๋อ
อื
แอดเจอด้วย
ม add เจอด้วยใช่
อ๋อ เดี๋ยวลองไปทำกันดูบ้างนะครับ
เนี่ยป้ายชื่อ add
อย่างน้องเป้เนี่ยเจอเคสผู้โดยสารแบบ ตั้งใจขอไลน์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับมีไหมมีไหมอืม
มีค่ะมีเยอะเลยโดยเฉพาะที่นั่งที่เราจะต้องนั่งตรงข้ามกับผู้โดยสารมันเป็นระยะแบบประชันชิดเหมือนนั่งข้างกันอะ เหมือนนั่งข้างกันแล้ว
เป็น
face to face อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอแล้วยังไงเขาประเดิมเขาก็เปิดด้วยคำถามว่า
อืม ชวนคุยก่อน
อ๋อ อ่า
ถ้าเป็นคนไทยก็จะแบบเหนื่อยไหมครับ วันนี้ทานข้าวหรือยังครับ
อ่า เออ
อ่า
เหรอวันนี้ก็ขอบคุณน้องเป้มากนะที่มาให้ข้อมูล
ค่ะขอบคุณค่ะพี่โอ้ย
ต่างๆถือว่าเป็นข้อมูลความรู้ที่ดีนะเป็นการแนะนำสำหรับคนที่จะอยากเข้ามาอยู่วงการนี้จะได้รู้อะไรล่วงหน้าว่าต้องเจออะไรต้องทำอะไรบ้างเนาะ
ใช่
นะอย่างที่สุดแล้วก็คือความตั้งใจความพยายามถ้าเราใส่ใจเต็มที่ก็ยังไงมันก็ได้แน่นอน ช่องจับมาถ่ายขอบคุณน้องเป้มากๆนะครับแล้วเจอกันใน
ค่ะขอบคุณช่องจับมาถ่ายทุกคนค่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
กด subscribe นะครับ
Subscribe กดกระดิ่ง
เจอกันใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ